เก่งเพิ่งดูช่องคุณเบย์เมื่อเช้าคน subscribe ตั้ง4 ล้าน
อ๋อคุณเก่งไม่รู้มาก่อนใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ไม่รู้มาก่อนโอ้ตายแล้ว
<laughs>
<chuckles>
ทำเกี่ยวกับเกมฮะ
อ๋อ
<coughs> เป็นเกมเมอร์เป็นเกมเมอร์
อ๋อก็คือเล่นเล่นด้วยใช่ไหมฮะ
เล่นเล่นแล้วก็เป็นพิธีกร
อ๋อ
ครับ <laughs> โอ้โหแรปซะเลี่ยมเลย
สุดยอดเลยครับ <chuckles>
ทั้งคืนเลยป่ะฮะ
ใช่ก็เมื่อวานก็เพิ่งจัดเสร็จนะครับ
อืม
อันนี้พอแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่ยังอมน้ำยาอยู่บ้างแต่เดี๋ยวพอขับออกแดดไปสักวันสองวันเนี่ย
ครับ อืม
มันจะค่อยๆเรียบลงไปเอง
ตัวจริงสวยนะเนี่ย
สวยมาก
<laughs>
โอ้ถ้าขับไปโรงเรียนนะลูกตกใจอ่ะ
เดี๋ยวขับไปรับไมโก้น่าจะดีใจมาก
ลูก ฮะใช่ครับสวยมาก
<laughs> พอดีวันนี้เขามีเรียนผมก็เลยไม่ได้พามาด้วยแต่เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ด้วยการขับไปรับที่โรงเรียนแทน
อ๋อ ครับเยี่ยมเลยฮะ
<laughs>
ได้ครับอย่างนั้นเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนก็ได้
มา เรามาเคลียร์เรื่องเงินกันดีกว่า
ได้
นั่งก่อน
ครับ
คันนี้ใช่ที่ลงในเพจป่ะ
ใช่ที่เพิ่งมามันจะไม่ได้ part คาร์บอน
อ้าว
มันจะเป็น
สเปคต่ำกว่าเนี่ย
มันจะเป็นตัวนี้ฮะ
อ๋อเป็นสีเทาเลย
แล้วก็ belt มันจะไม่ได้เป็นสีตัวรถ มันจะเป็น belt ดำแต่อย่างของ
อ๋อ
คุณเบย์จะเป็น belt ส้มแล้วก็เป็น part คาร์บอน
อ๋อ
ครับแต่จริงๆแล้วราคามาพอกันเลยนะ
อ๋อราคาพอกันเลย
ไม่ต่างกันเลยครับจริงๆจริงๆแล้วสีแดงค่าพรีเมียมเยอะกว่าด้วยซ้ำฮะ
อืมนี้ได้หลังคาดำ
ใช่ หลังคาคาร์บอนใช่
อืม
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่มาเป็นคูปทั้งนั้นเลยเนาะ
ส่วนใหญ่มา coupe เพราะ convert ตอนนี้ยังหาไม่ได้เลยฮะ
อืม จริงๆผมอยากได้สีน้ำเงิน
ใช่ อืมนั่นแหละหายากมาก
อืม ไม่เป็นไรอันนี้ใช้ไปก่อน
แต่ส้มสวยกว่านะ
ส้มสวยกว่าดูพอมาเห็นตัวจริงแล้วเออโอเค
ก็สวย
<laughs> ส้ม
สวยสวยมากครับ
ส้มสวย
แล้วยิ่งหลังคามัน config เป็นหลังคาดำอ่ะ
มัน two-tone ได้เฉพาะ convertible เนาะผมไม่เคยเห็น coupe สองหลังสองสีเลย
coupe ไม่มีใช่
ไม่มีเนาะ option นี้
ใช่เดี๋ยวไปเอาเอกสาร
โอเคครับ งาน wrap ละเอียดดีเนาะ
ครับ
เก็บขอบเก็บอะไรดีมากเลย
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบสมัยก่อนที่มันไม่เก็บขอบอ่ะ
ครับ
มันเปิดง่ายครับ
อืมใช่มาอันนี้หมวกมาสคอต มาสคอตรายการ
ต้องใส่ด้วยหรือเปล่าฮะ
<laughs> อ๋อไม่ต้องหรอกครับรับรถ
<laughs>
นี่มาซื้อรถร้านเพกาซัสนี่ต้องโดนสักคันหนึ่งถ้าคุยกับคุณเก่งนะครับ
<laughs>
ขายเก่งสมชื่อเลย
เออ ลองนั่งสตาร์ทดูเลยไหมฮะ
<laughs> กะมาถามเฉยๆได้ซื้อเฉย ไหน ลองสตาร์ทดู อ้าวตองไปไหนละ โอ้โหแน่นเว้ย โอ้
ข้างในคันนี้สวยที่ belt แดงฮะ
โอ้โหเฮ้ยขึ้น เดี๋ยวมันไม่มีระบบถอยเหมือนพอ โอ้ยมันไม่เบาะมันดูแคบ
เบาะจะเป็น competition ครับก็จะแน่นแน่นนิดนึงแต่ว่า
ๆโอ้โห มา อบแน่นเลย
ใช่ครับแต่ขับแล้วแบบอยู่แน่นอนฮะ
ขึ้นลงลำบากหน่อยตรงนี้
นิดนึงครับผมเป็นสไตล์คล้ายๆกึ่งลัมโบแล้วฮะอันนี้
กึ่งกึ่งลัมโบเลย
<laughs>
กึ่งกึ่งจริงๆ สตาร์ทมันจะเสียงลั่นไหมเนี่ย ลั่นโชว์รูมเลยนะ
ต้องสตาร์ทเลยฮะเท่มากๆฮะ อยู่ฝั่งนู้นครับผม
โอ้โหไม่เคย
อ่า
โคตรดุ โคตรดุ
ครับ อันนี้ก็
โอ้ วิทยุไทยได้ด้วยเหรอ
อะไรนะครับ
วิทยุรับคลื่นไทยได้ด้วย
วิทยุรับคลื่นไทยได้บางช่องครับ
เนี่ย
ถึงแค่90แต่ก็แนะนำให้ฟังเป็นบลูทูธดีกว่าครับ
เดี๋ยวผม Apple CarPlay แบบไร้สายได้ไหม
เดี๋ยวลองต่อดูครับ ผม
Plug in port phone lunch CarPlay
Apple CarPlay รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็น
ต้อง plug in เท่านั้น
USB ครับ
USB เท่านั้น
ใช่ครับ แต่ว่าก็ลองต่อบลูทูธดูก็ได้ครับ
เอามา
คุณเวพกสายไว้หมดเลยเหรอฮะ
เอาผมเอามาเผื่อคันนี้ เพราะว่าปกติผมเอาไว้ในพอร์ตผมก็หยิบมาด้วย
โอ้
อุ้ย
หรือบางครั้งก็เสียบมือถือไว้ที่ด้านหลังก็เป็น
อ่อน
wireless charge เลยครับ
โอ้แต่ว่าไม่เข้า CarPlay ยังไงก็ต้องเป็น
ใช่ใช่
plug in CarPlay
ใช่ครับ
ก็แต่ USB อ๋ออยู่นี่
เก่งว่ามันน่าจะเป็น USB หัว มี A หรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อมี
มี C มี C มี A
อ๋อ
เยี่ยมเลย โอ้ชัดอยู่
แต่ปรับ equalizer เพิ่มได้นะครับ
โอ้ โอ้กระเดื่องโคตรชัด โอ้ยไม่ต้องปรับแล้วอย่างเงี้ยดีแล้ว
โอเคเลยใช่ไหม
ดีแล้วครับ
อ่า อันนี้น่าจะเป็นตัวไฟฉายฉุกเฉินน่ะ
โอ้แถมให้กระทั่งไฟฉาย
ที่มันเอาไว้โยนลงน้ำอะครับ
โยนทำไมลงน้ำ
นี่ไง <laughs> เวลารถตกน้ำ
โยนให้รู้ว่าอยู่ตรงไหนให้รู้ซาก
ครับ
อันนี้
อันนั้นจะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าครับแล้ว
อ๋อเบรกมือมาอยู่นี่เหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เบรกมือไฟ
ให้รู้ว่าใหม่จริง
ใช่ครับนี่ลอกเลย
ลอกโชว์เลยแดชบอร์ดด้วย ลอกโชว์
ลอกออกหมดเลยโอ้
ลอกให้รู้ว่าใหม่โคตรๆไหนวิ่งไปกี่ไมล์ละวิ่งไป0 ไมล์ป่ะ สวัสดีครับผมเบย์ ริฟเฟอร์และผมเพิ่งซื้อรถมาใหม่โดยที่ไมโก้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเซอร์ไพรส์ลูกด้วยกัน <laughs> เดินลงไปรับ แล้วพากลับมาที่รถ ดูซิว่าไมโก้จะทำหน้ายังไงโอเคเดี๋ยวผมจะแขวนไว้กับคอ ตรงนี้ โอเคไปดับเครื่อง รับไมโก้กัน โอเค โอ้ยเดี๋ยวต้องใส่แมสก่อน ที่นี่กฎเขาเข้มมากครับ ไมโก้
He got a little hurt today. He fell.
What? You fell?
He fell. Yeah, running and fell. He got little hurt.
Are you hurt?
Little.
Where do you hurt?
Here. So we iced it.
It's okay?
Yeah.
Accident?
Yeah, just running and slipped.
Okay, all right. Thank you so much. Bye bye. ไปไมโก้ปะ
เห็นรถคาเวท
ของ Corvette ไหนลูก
คันนั้นไหน
หืม Corvette ไหน
น่ะ
ของใครเขาลูกของเราสีดำ หรือของเรารถตู้นู่นปะ ไหน Corvette
น่ะคันนั้นสีส้ม
อ๋อสีส้มเหรอลูก
ใช่ครับ
โอ้สี สวยเนาะไปวันนี้ไมโก้กลับบ้านคันไหน กลับบ้านคันไหน
วันนี้ก็เขาเลดมาถึงแล้ว
ไหนกลับบ้านคันไหนลูก ใช่รถตู้ไหมครับ ใช่ไหมลูก ไมโก้
ไม่ไหนคันไหนอ่ะ
ตกลง รู้ไหม Corvette นี่ของใคร
ของพ่อ
ของเราใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
<laughs> วันนี้กลับ Corvette หรือกลับรถตู้
กับคาเวท
แน่ <laughs> ไปลูกไป
นี่ ของพ่อเหรอ
ครับลูกพ่อซื้อมาเซอร์ไพรส์ไมโก้ไงโอ้นึกว่าไมโก้จะตื่นเต้นกว่านี้
พ่อได้คันนี้มาเหรอ
ใช่พ่อซื้อมาครับ
พ่อได้วันนี้เลยใช่ไหม
นี่พ่อเพิ่งไปเอามาเลยเนี่ยพ่อเอามารับไมโก้เลยครับดีไหมครับ
ดี
เป็นกู๊ดบอยไหม
ค่ะ
โอเคลูก
โอ้โหพ่อดูสิ
เดี๋ยวพ่อเปิดให้ นึกว่าจะ react กว่านี้ โอ้เอ้ยอดคอนเทนต์เลย
มองเห็นรถนี่
<laughs> ชอบไหมลูก
ชอบครับ
อดคอนเทนต์เลย <laughs> สตาร์ทดีกว่า
กระเป๋าวางไว้ไหน
กระเป๋าวางนี้ก็ได้ลูก
เกียร์อยู่ไหนอะครับ
อะไรนะครับ
เกียร์ครับ
เบียร์อะไร
เกียร์
อ๋อเกียร์อยู่นี่ลูกเกียร์นึกว่าถามหาเบียร์ซะแล้ว เดี๋ยวปิดเพลงก่อนเดี๋ยวเข้าลิขสิทธิ์ กระเป๋าไว้นี่ นี่มีรูมสำหรับไว้กระเป๋าไมโก้ได้ด้วย หย่อนไว้ก่อน <laughs> มาขับรถกลับบ้านกัน
และอันนี้อะไรอะคะ
อะไรนะครับ
เนี่ย
ที่เสียบโทรศัพท์ครับ
ที่เสียบโทรศัพท์นะคะ
นี่ทำแบบนี้ลูกนี่โทรศัพท์ใช่ไหม เสียบปุ๊บนี่